สวัสดีค่ะ แม่พามาดูเด็กๆหกทองนะคะ เรามาดูรุ่นใหญ่กันค่ะ เล่นกันคึกคักคึกคักน่าดูเลย เสียงปึ๊กปักปึ๊กปัก เล่นกันสนุกสนานค่ะ เห็นเด็กๆเล่นแบบนี้ได้ก็มีความสุขค่ะ วิ่งไล่กัน วันนี้สองสาวคึกคักค่ะ เท่าที่แม่สังเกต ทองกวาวกับทองสร้อยคึกคักมากเลย อืม สามคน แมวดำแมวเปิด เล่นกันอย่างสนุกสนาน วันนี้แมวแมวส้มหลบมุมค่ะ วันนี้ถุงทองหลบ มีคนนี้ค่ะ พาน้องๆนำ เออ เล่นเบาๆสิลูก อืม เป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมวันนี้สนุก สนุกสนานกันมากเลยฮะ วันนี้ถุงทองเขาจะดูกลัวๆ พี่ๆ ดูเหมือนพี่ๆจะขู่ค่ะ อ่ะ ออกมาละ คงเห็นเขาเล่นสนุก พอแล้วมั้งลูก หืม พอละ พอละ เล่นกันสนุกพอละ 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 ป่ะป่ะป่ะ แยกย้ายดีกว่าป่ะ เล่นคึกคักแบบนี้ไม่ไหว เสียงดังโคมคามไม่เอาลูกป่ะ อืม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 เบาๆลูกเบาเบาเบา พากันวิ่งกระโดดกันรุนแรงค่ะ สามคนเล่นข้างนอกสามคนเล่นข้างใน อ่ะ พี่ทองเอกมาอีกคนละ พี่จิวเล่นกับน้องๆค่ะคึกคักสนุกมากเลย อืมเออเบาๆลูกเบาๆเบาๆเดี๋ยวก็ได้เรื่องกันอีกหรอกเล่นกันเบาๆ เล่นพอ สนุกเบาๆนะลูกนะอย่าเล่นแรงมาก เด็กๆแบบนี้ค่ะ เวลาเล่นก็เล่นแรง สองสาวออกมา อืม ดูเด็กๆรวมตัวกันนะคะ พากันนอนเล่น ตากแดดอาบแดดใช่ไหมลูก พอดีมุมที่น้องๆอยู่เขาจะมันจะไม่ค่อยมีแดดค่ะ ชอบมากมายเลย